Follow แล้วมาแบบ direct มาแปลกๆเลย
ไม่แปลกๆเหรอครับก็ก็ก็พอมีบ้างครับก็จะเป็นแบบ อาทักมาคุยแบบเชิงจู่โจมนิดนึงอะไรเงี้ยบางคนก็แบบ
เออที่ใช่
อย่างบางคนนี่ถึงขั้นแบบว่า เอ่อโชว์รูปอะไรเงี้ยรูปรูปลับอะไรของเขาให้เราดูอะไรเงี้ยเราก็ตกใจแล้ว
เจ้าผู้หญิง
ก็มีทั่วเลยครับ <laughs> ก็เรียกว่าก็มีมีหมดครับ
เออ
แล้วเราแล้วเราตอบรับ
เราทำยังไงอ่ะ
ก็ก็ไม่ไม่ผมก็ไม่ตอบรับอะไรผมก็ ตอบเราไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรเราก็เปิดดูพอเปิดดูโอ้ตกใจตกใจเสร็จปุ๊บเราก็โอเคโอเคเราก็ผ่านไปไม่ได้อะไรครับไม่ได้ตอบไม่ได้อะไรกลับไป
เราบล็อกเลยไหมหรือยังไง
ก็ปล่อยไปครับไม่ได้อะไรไม่ได้บล็อกไม่ได้อะไรเพราะเขาก็ไม่ได้มาแบบลุกรานอะไรเราขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดมันเยอะไปก็คงจะบล็อกครับ
มีแบบว่ามาทีๆบ้างไหมแบบว่าคนนี้มาคนเดิมมาตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีบ่อยขนาดจนผมจำได้ว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงเหรอไม่มีขาประจำเหรอ
เออ
ไม่ไม่
ไม่ไม่มีไม่มี
มันถือว่าขาประจำที่ส่งบ่อยๆอ่ะ
ถามว่าจำก็คือ ผมไม่ได้จำไงผมไม่ได้ผมไม่ได้คนคนนี้เหรอ
คนนี้คนนี้ป่ะ
คนนี้อ๋อ
คนนี้ป่ะดูดีๆดิ
ที่ถามนี่คือ ถามถามหาตัวเอง ถามหาตัวเอง
อ่ะแล้วมีแบบจู่โจมถึงเนื้อถึงตัวมา
ถึงเนื้อถึงตัวนี้ไม่ไม่ได้มีขนาดนั้นครับแต่จะมีไม่เชิงแบบว่า มีคนส่งรูปมาให้ผมดูอะไรเงี้ยเป็นรูปผมเองที่ที่ถูกแอบถ่ายอย่างเงี้ยตอนที่อยู่ที่คอนโดเวลาลงมาซื้อของหรือลงมารับอาหารอะไรอย่างเงี้ยผมก็แต่งตัวแบบอยู่บ้านนะเนาะเหมือนอยู่บ้านอะไรเงี้ยกางเกงขาสั้นเสื้อกล้ามอะไรอย่างงี้ก็ ก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
แสดงว่าเขาตามมาหาเราถึงคอนโดเลยอะ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นมั้งครับ
นี่แล้วมีไปแจ้งความไว้แบบเนี้ยมันน่ากลัวแล้วนะ
ก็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 กลัวก็ตกใจก็กลัวอยู่ครับตอนนี้ก็เลยย้ายที่อยู่ใหม่แล้ว <laughs> จริงครับ
ย้ายเลยย้ายคอนโดหนีเลยเหรอ
ย้ายย้ายครับย้ายครับ
ทำไมทำไมเราตัดสินใจย้ายเพราะว่ามัน
อ่าที่ใหม่มันสะดวกกว่าด้วยครับแล้วก็จับจังหวะกับที่เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เราเลยก็ก็ย้ายเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้
มันทำให้ต้องให้ save ตัวเองยังไงหรือว่าจะต้องระมัดระวังตัวเองยังไงมากขึ้น
ระวังตัวเองยังไงมากขึ้นก็ต่อไปจะออกไปไหนผมก็คงต้องแต่งตัวให้ดูดีไปก่อนแล้วครับ <laughs> ไม่ได้แล้วอย่างน้อยๆเห็นเราก็เห็นในภาพที่ดีแล้วกัน
ก็คือบ็อกเซอร์เสื้อกล้ามไม่ได้
แต่ว่าตั้งแต่ย้ายไปที่ใหม่เนี่ยยังไม่มีแบบแนวนี้เข้ามาใช่ไหม
ยังครับยังเพราะเพิ่งเพิ่งย้ายไปไงยังไม่ยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครรู้
แต่ว่าจะมีไปแจ้งความเผื่อเอาไว้ไหม
ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันมากไปกว่านั้นอาจจะต้องไปแจ้งความนะครับ